และช่วงเวลาสำคัญก็มาถึงแล้วล่ะครับ คุณมินอาจะเลือกหนุ่มคนไหนไปดินเนอร์สุดหรูกับเธอ จะเป็นคุณพี คุณบอลหรือคุณปิง และหนุ่มคนนั้นจะเป็นคนโสดหรือไม่ เราไปพบคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ
ถ้าคนไหนโสด ถ้าคนไหนโสด
ก็ดูเข้ากันนะ
ถ้าคนไหนโสด
เขินเขิน
ถ้าคนไหนโสด
เขิน
ทุกวันที่ผ่านมาได้แต่ความผิดหวังพลาดพลั้งทุกครั้งเสียเวลาเสียใจอ่อนล้าและจะไม่มีน้ำตาและจะให้ทำยังไงชีวิตต้องเดินต่อไปข้างหน้านาฬิกาของชีวิตไม่หยุดนิ่งได้แต่บอกตัวเองให้ยอมรับความจริงต่อดีไหมหรือว่าจะโยนมันทิ้งเหลียวมองข้างกายยังไม่มีใครที่รักจริง
เอายังไง
ไม่รู้ว่าฝันคิดอะไรส่งใครมาให้ที
เอายังไง
บอลสู้อ่ะรอเป็นปีก็ยังไม่มีสักคน
เอายังไง
ใช่แน่เลย
เหงาต้องเปลี่ยวอย่างนี้ได้ไงถ้าคนไหนโสดได้โปรดส่งเสียงมาเลยอย่าให้ฉันคอยได้โปรดมารักฉันที
อย่าให้ เรา
ไหนโสดได้โปรดส่งเสียงมา ฉันยังคอยฉันยังคอยฉันยังคอยคอยคอยเธอมา
ให้เลย
ยังยืนอยู่ตรงนี้
ให้เลย
เดียวดาย
ให้เลย
ใกล้ตายขึ้นทุกทีความเหงาไม่เข้าใครออกใครแต่ทำไมไม่เข้าผมและไม่ออกไปสักทีหน้าตาก็ไม่ได้แย่กว่ามาตรฐานอวัยวะครบก็ไม่ได้กันแต่ทำไมเรื่องรักต้องรอนาน
ใช้หัวใจเลย
สนใจ
ใช้หัวใจเลยใช้หัวใจเลยลูก
ได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉันคอย
โอ้โห เอามินอาเชิญด้านนี้นะครับมินอาเชิญด้านนี้
วัยรุ่น
คุณบอลยังไม่ต้องครับคุณบอลอยู่ที่อ้าวเป็นไงบ้างครับเลือกแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีขึ้น
รู้สึกดีขึ้นนะพร้อมรับผลของการตัดสินใจนะ
พร้อมค่ะ
ประจำที่ได้เลยครับ
เอาใจช่วยเอาใจช่วยเอาใจช่วย
ได้หมดเอาละ ในเมื่อสาวโสดของเราเลือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ หนุ่มๆทั้ง3ท่านครับเตรียมตัวเปิดเผยท่าแท้เชิญเลยครับ การเลือกครั้งนี้เรียกได้ว่าสงบศึกคุณสุจิราและคุณแท็กพลันยูเลยเพราะว่าลูกของทั้งสองไม่โดนเลือกเลย เราจะเริ่มเปิดเผยสถานะของหนุ่มๆทีละคน เริ่มต้นจากลูกคุณแท็กครับคุณพีฮะทำไมถึงไม่เลือกคุณพีฮะ
ตอนที่พี่เขาถามว่า ถ้าเกิดว่ามีแฟนแล้วแล้วมีคนมาจีบอะค่ะเขาจะตอบว่ายังไงแล้วเขาเลิกลักอะค่ะเขาไม่ให้คำตอบทันที ก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัยถ้าเกิด
ดูไม่ค่อยปลอดภัยกับคำถามนี้เลยทำให้ตัดแต้มเลย
ค่ะ
คิดว่าเขาสถานะไหนครับ
มีเจ้าของค่ะ
คิดว่าเป็นแฟนของผู้หญิงเสื้อขาวนี่ไหม
คิดว่า
อาจจะยังไม่ใช่แสดงว่าคิดว่ามีเจ้าของสองคน
ใช่ค่ะ
อ้าวงั้นชูป้ายขึ้นมาครับ กูรูทั้งสี่ท่านครับ ยืนยันความคิดของคุณต่อคุณพีด้วยกันชูไว้ขึ้นมาฮะเชิญครับ
ได้เลย
มีเจ้าของนะฮะมีเจ้าของนะฮะแท็กกดดันเลยครับเพราะนี่คือลูกตัวเองนะฮะมีเจ้าของก็ไม่มองอย่างนี้นะ
ไม่เพศไหนก็เพศไหนมีเจ้าของ
เอ้ามาลุ้นกันเลยดีกว่าครับ และนี่คือธาตุแท้ของคุณพีครับ
เธอคนเดียวเท่านั้นที่ใจต้องการบอกให้เธอไปแล้วดวงใจของฉันแม้ต้องนานสักเท่าไรตัวฉันเองก็รอได้ขอแค่เพียงมีวันได้ใกล้เธอ เธอรอเธอตรงนี้แม้ทรมาน
มีเจ้าของไปมีเจ้าของไปมีเจ้าของไป
ถ้าโสดนี่ปวดหัวเลยนะ
อยู่รอจะบอกคำนั้นขอแค่เธอกลับมารับฟังได้ไหมเธอ
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
นี่ก็มีเนี่ยอันนี้ก็มีสี่
เรื่องราวของเราที่ผ่านมาเป็นเพราะฉันเองที่ไม่เห็นค่าเวลามากมายที่ใช้
ยังไงฮะ
ร่วมกันกับเธอฉันขอแค่เพียงโอกาสสักครั้ง
ส่งอีกหลายบริษัทเลยเนี่ยเรา
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นู่นนี่แพ้เลยไม่รู้เลยอะไรอ่ะ
โอ้ยซองนี้ไม่ได้ซองนี้ไม่ได้จ่าหน้าพี่ไม่ได้จ่าหน้าเราอ่ะ
แล้วอันไหนของผมแล้วเนี่ย
ผมไหนอ่ะมีสองอันนี้เพื่อน
มันมีอยู่อันเดียวเหรอครับ
ไม่เฮ้ยเหลือ3ซองเนี่ยนี่เนี่ย3ซองต้องเลือกแล้วเอาเลือกอันไหน
แล้วผมจะรู้ได้ยังไงเนี่ย
แล้วข้างในมันมีอะไรเนี่ย
มันคือสถานะของผมครับ
อ๋อสถานะ
ครับ
ต้องเลือกแล้วล่ะเอาอันไหนไม่งั้นก็หาคนช่วยเลือกมีคนช่วยเลือก
คุณมินอาช่วยเลือกหน่อยได้ไหมครับว่าซองไหนคือสถานะของผม
เอาซองแรกค่ะ
ซองแรกคือนี้เหรอครับแน่ใจนะครับ
แน่ใจค่ะ
ถ้าผิดขึ้นมาผมเขียนมาจากใจเลยนะครับโอเคซองนี้นะครับ
ใช่ไหมจ๊ะ
เฮ้ยคุณมินอารู้ใจผมด้วยเหรอครับอยากรู้ไหมครับว่าสถานะของผมคืออะไร
อยากรู้ค่ะ
1 2 3
ชายหนุ่มที่ไม่ถูกเลือกครับ
เสื้อฟ้า
แต่คุณพี่มีเจ้าของมีแฟนแล้วนะฮะ
ครับผม
แฟนคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อออมครับ
ขอเชิญคุณออมมาเลย แหมเกือบแล้วเกือบหลอกเขาได้แล้วนะฮะนิดเดียวเองไหนคู่นี้คบกันมานานหรือยังครับ
2 ปีค่ะ
2 ปี เจอกันได้ยังไงครับ
เจอกันที่ทำงานค่ะ
ใครปิ๊งใครก่อน
ใคร
ออมค่ะ
คุณออมปิ๊งเขาก่อนเหรอ
ใช่
แล้วยังไงคือทำงานที่เดียวกันคือได้เจอกันบ่อยไหมแค่ไหนฮะ
ไม่เจอ
ไม่ได้เจอกันบ่อยครับผมไปเป็นกราฟิก
คุณทำงานกราฟิก
ให้แผนกหนึ่งแล้วก็ต้องไปถ่ายรูปให้กับทุกๆแผนกในบริษัทก็เลยมีโอกาสได้เจอเขาได้รู้จักเขา
อ๋อก็ได้ไปถ่ายรูปเขา
ใช่ครับ
ตอนนั้นเราก็ชอบไหม
ชอบครับแต่ว่า
จีบไหม
ก็เป็นคนไม่กล้าจีบเป็นคน
ได้แต่เก็บความชอบไว้อ๋อแล้วยังไงฮะ
ก็ออมก็ปิ๊งเขาเหมือนกันค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนแบบ love at first sight ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องแบบอยากทำความรู้จักกับคนนี้มากขึ้นก็เลยเริ่มจีบเขา <laughs> เหมือนตอนนั้นมันเป็นจังหวะแบบออมลงลิฟต์พอดีแล้วเขาอยู่ชั้น 5 แล้วเขาก็เปิดมาพอดีแล้วออมคิดในใจว่าขอให้เป็นพี่พีแล้วก็เป็นพี่พีจริงๆ ก็เลยรู้สึกว่า ใช่แล้วเลยรู้สึกว่าเอ้ยขอแบบทำความรู้จักเขาซะหน่อยดีกว่า
แล้วเราทำไงฮะ
ก็เดินเข้าไปแบบคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะชวนคุย
อ๋อเป็นยังไงบ้างโอ้ยอยู่ชั้น 5เหรอคะอะไรอย่างเงี้ยไหม คุยในเรื่องที่บางทีเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาทำงานอยู่ชั้นนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะชวนคุย
แล้วก็ชวนคุยแล้วก็คุยกันเรื่อยมาจนสุดท้ายก็ตกลงใจเป็นแฟนกัน
ค่ะ
เป็นคู่ที่น่ารักมากจริงนะฮะเอ้าก่อนจะออกจากรายการไปมีอะไรอยากจะบอกแฟนคุณไหม
ก็ขอบคุณที่อยู่ข้างๆกันมาตลอดค่ะ
คุณพี่ล่ะครับ
ก็ขอบคุณที่อยู่ข้างๆมาเสมอครับรักนะ
ขอให้ความรักสวยงามยั่งยืนตลอดไปเลยนะครับขอเสียงปรบมือกับคุณพี่คุณน้อง เราจะเปิดเผยสถานะชายหนุ่มอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกของคุณสุจิราคุณปิงทำไมถึงไม่เลือกคุณปิงฮะในเมื่อทั้งคุณแม่คุณน้องก็เชียร์ด้วยนะ
รู้สึกเขามีความแบบว่า ให้ความรู้สึกเหมือนแบบ เป็นชายมีครอบครัวแล้วอย่างเงี้ย
ดูเป็น Family Man เกินไป
ใช่ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเสี่ยง
คิดว่าน่าจะมีเจ้าของ
คิดว่าน่าจะมีเจ้าของนะฮะชูป้ายขึ้นมาเลยครับกูรูครับยืนยันความคิดของคุณต่อคุณปิงด้วยการชูป้ายขึ้นมาฮะเอาแม่ยังคงยืนยัน
มันต้องแบบ
อยู่กับแม่ก็ได้ครับ
กูรูสองคนยืนยันว่าเขาโสดด้วยนะฮะต้องมาลุ้นกันจริงๆแล้วอย่าให้เขาโสดนะเพราะว่าถ้าเขาโสดขึ้นมาแล้วก็โอกาสเจอหนุ่มโสดคุณจะริบหรี่ลงทันทีเลยนะครับมาลุ้นกันเลยฮะ และนี่คือธาตุแท้ของคุณปิงครับ
น้ำชาเลยชาแล้วน้ำชาโอ้ขอบใจลืมมา ขอบใจพวกลือมาก
นี่ครับ
โอเค
เฮ้ยสบายจัง
โอ้ อ้วขอบใจพวกลือมากนะพวกลือมาดูแลอ้วนน่ะ
โอ้รัก
อ้วนจะอยู่กับพวกลืออีกยาวเลยยืนยาว
รักอากงรักอากง
แล้วก็ลืออ้วนอยากให้พวกลือไปหา
หา
หา
หา หา
เฮ้ยอ้าว
อากง
เฮ้ยอากงตายแล้ว
เฮ้ย
อากงให้หาอะไร
หาอะไร
หาไม่พินัยกรรมนี่
เรามีเนยอยู่แล้ว อากงหิวข้าวหรือเปล่า หิวจะตาย
หาทอง
กง
พินัยกรรมพินัยกรรมไม่พินัยกรรมพินัยกรรม
ตกใจ
อ้วไม่ตายแล้ว โอ้ยอาพินเรื่องมา
ครับ
เนี่ยอ้วจะให้เลือกไปหาเมีย ถ้าหาเมียเจอแล้วอ่ะ เอาซองเนี่ยให้เขา
หากี่
เข้าใจไหมหาอะไรนะ
หาเมียกี่คนครับ
คนเดียวพอไหม
น่าจะพอครับ
หาเจอแล้วเอาซองนี้ให้เขานะ
ได้ครับ ครับ
โอเค
อุ้ยอากง
โอ้ยไม่เป็นไรช่างกงช่างกง
เรื่องตายเอาไว้ก่อนเอาเรื่องเมียก่อน
อากงน้องตาย
อากง
ปล่อย
ซองเนี่ยมันมีอะไร
ไอ้พวกหลังโทรพี
เดี๋ยวคอยหาเมียคอยหาเมีย
เอาเหรอ
เลือกเมียก่อน
ได้ครับ
มีเยอะเลยนี่
เอาเรื่อง
นี่คนนี้ไหมเสื้อแดงเสื้อแดง
ไม่ได้
เฮ้ย
เขาไม่ชอบผมครับ
อ๋อ ไม่ใช่นี่เสื้อเขียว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 เฮ้ย
จริงๆอย่าได้
แก่ไป
แต่ว่าเราเป็นคนจีน
ใช่ครับ
นี่ชุดแดงไหม
ชุดแดงไหม
ชุดแดงดีกว่าเขาพูดจริงได้พูดไทยได้
ใจเฉย
ชอบ ชอบมาก
มีอะไรบอกครับ
เขาอยากรู้เปล่าว่าในซองนี้มีอะไร
ได้ครับเดี๋ยวผมเปิดให้นะครับ
เป็นกูผู้หญิงไม่เลือกนะมึงเลือกตีแบต
เฮ้ยเธอให้ครับ
เฮ้ย
อะไรอากงไต
เขาอยากดูวะเนี่ยเขาอยากรู้ว่าลองถามดู
เฮ้ยไม่ต้องเดินไกลอยู่นี่พออยู่นี่พอ
ผมก็
เขาซิว่าอยาก
มีนี่ให้แม่ก่อน ขอบคุณแม่
1 2 3 1 2 3เอาให้แม่ให้แม่ให้แม่
ต้องพูดใหม่ไหมไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้อง
มี พร้อมไหม เอาพร้อมเลยครับ
พร้อมค่ะ
1 2 3เรียบร้อยเลยอ่ะ เรียบร้อยเลยอ่ะ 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 ชายหนุ่มที่ไม่ถูกเลือกครับ อาปิงเป็นหนุ่มโสด โสดมานานหรือยังครับ
โสดนานเลยครับ
กี่ปีแล้ว
ไม่ถึงปีครับ
เอาไม่ถึงปี
ครับ
เห็นบอกว่าเป็นคนที่ช่วงนี้ก็คือที่ไม่มีแฟนเพราะว่าขยันทำงานมาก
ใช่ครับ
ทำงานหนักด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบ
ใช่ครับไม่กินเหล้าไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ครับ
โอ้ย
คนดีมากเลยนะคะ
คนดีมากเลย
ก็มีดีก็มีที่ไม่ดีก็คือหนักไม่ค่อยมีเวลาครับ
ไม่ค่อยมีเวลา
ทำงานหนัก
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าพอเจอสาวโสดเราชอบมากเลยจริงหรือเปล่า
แน่นอนครับ
ทำไมเพราะอะไร
ผมก็รู้สึกสวยอันที่
อย่างแรกคือสวยเลยถูกใจ
แล้วก็พูดได้พูดจริงพูดไทยได้
พูดจีนพูดไทยได้แน่คุยกันรู้
ก็พอใจมากเลยครับ
พอใจมาก
ใช่ครับ
จริงไหมมีเรื่องหนึ่งผมได้ยินมาว่าตอนอยู่จีนคุณเป็นตำรวจมาก่อน
ใช่ครับ แต่ว่าไม่นานครับ
วิ่งจับโจรเลยเนี่ยเหรอ
ขับรถ
แล้วจากเป็นตำรวจอยู่จีนมาทำงานหนังสั้นของไทยได้ยังไง
ผมก็ไม่อยากชีวิตเป็นธรรมดาครับ ผมก็อยากเปลี่ยนชีวิต
อยากเปลี่ยนอาชีพอยากทำหลายๆอย่าง
ใช่ครับ
นะฮะก็มาอยู่นี่กะว่าจะมาอยู่เลยไหม
อยู่เลยครับ
อยู่เลย
ชอบไทยครับ
ชอบผู้หญิงไทยด้วยไหม
ชอบประเทศไทยชอบคนไทยชอบผู้หญิงไทยชอบหมดเลยครับ
เอาใครสนใจชายหนุ่มคนนี้นะฮะเข้าไปที่ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของรู้ไหมใครโสดนะฮะเปิดวาร์ปหนุ่มโสดไปเลย มาที่ชายหนุ่มที่คุณตัดสินใจเลือกเขาเป็นชายหนุ่มที่ทุกคนรู้สึกว่า แม่คนนี้ดูน่ากลัวเหลือเกินนะฮะ ทำไมคุณถึงเลือกคุณบอลครับ
สายตาเขาดูจริงใจค่ะแล้วก็ตอนเขาตอบคำถามมันก็ดูจริงใจค่ะ
ดูจริงใจ กลัวไหมกลัวว่าแบบจะมีเจ้าของไหมหรือ
ไม่กลัวค่ะถ้ามีก็ไม่เป็นไรค่ะ
ถือว่าเลือกแล้ว
ถือว่าเลือก
คนนี้คือถูกสเปคเราที่สุด
ใช่ค่ะดูจริงใจค่ะ
คุณรู้ใช่ไหมว่าหนุ่มโสด3คนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย
รู้ค่ะ
แต่ขอให้คุณโชคดีนะฮะขอให้ค่ำคืนนี้มีหนุ่มโสด3คนนะฮะชูป้ายขึ้นมาครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับกูรูทั้งสี่ท่านนะฮะยืนยันความคิดของคุณด้วยการชูป้ายขึ้นมาฮะ
ซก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 
เอาละครับและความเห็นล่าสุดของผู้ชมในสตูดิโอที่มีต่อคุณบอลก็คือ
ไปไม่เป็นไรลูก
สูงสุดคือมีเจ้าของครับ 54% นะฮะรองลงมาคือโสด 29% และไม่มองหญิงอีก 17% ด้วยกันตอนนี้หวังพึ่งว่าน่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอยากให้เทปนี้มีหนุ่มโสด3คนนะฮะมาเอาใจช่วยสาวโสดไปพร้อมกับเราครับและนี่คือธาตุแท้ ของคุณบอลครับ
ชั่วโมงนี้ ยังวิ่งตามความรัก จะยากเย็นทั้งที่ไม่ได้ยากแค่อยากรักใคร อยากมีใครสักคน ชั่วโมงนี้ เธอก็เป็นเหมือนฉัน เราสองคนมีอะไรคล้ายกัน ฉันฝากให้เธอ กลับไปลองคิดดูเอาทุกคนพร้อมกันหน่อยมา เธอรอผู้ชายของเธอ ฉันเองก็รอผู้หญิงในฝัน คนที่พร้อมจะหลับตา และพร้อมจะตื่นมาพร้อมกัน อยากเป็นผู้ชายของเธอให้เธอนั้นเป็นผู้หญิงอย่างฉันตอบได้ไหมว่าได้ไหม ยังไม่มาเปิดใจมารักกัน
รอไป
เธอคนไหนโสดได้โปรดเธอ